สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้พาทุกท่านมาอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ และมาอยู่ในสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางในการยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเชียงใหม่นะครับ ที่นี่ก็คือวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปติดตามชมด้านในวัดว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร หรือชื่อเดิมชื่อว่าวัดโชติการามวิหาร ซึ่งแปลว่าพระอารามที่มีแต่ความรุ่งเรืองสว่างไสว เนื่องจากเป็นสถานที่บรรจุพระเกศาธาตุและพระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า ในกาลครั้งหนึ่ง เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งสมณทูตแปดรูป ภายใต้การนำของพระโสณะและพระอุตรเถระ เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเขตดินแดนสุวรรณภูมิ รวมทั้งภูมิภาคนี้อีกด้วย ได้นำเอาพระบรมธาตุมาบรรจุไว้ในองค์เจดีย์องค์เล็กสูง 3 ศอก ที่สร้างขึ้น ณ บริเวณอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุเจดีย์หลวงในปัจจุบันนี้ ในเวลานั้นมีชายผู้หนึ่งอายุ 120 ปี มีใจเลื่อมใส ได้แก้เอาผ้าห่มชุบน้ำมันจุดบูชา และได้ทำนายไว้ว่า ต่อไปในภายภาคหน้า ตรงนี้จะเป็นอารามใหญ่ ชื่อโชติการาม พวกลัวะทั้งหลายเอาข้าวเอาของบูชาพระพุทธเจ้า จึงได้ก่อเจดีย์หลังหนึ่ง สูง 3 ศอกไว้เป็นที่สักการะบูชา นอกจากนี้ความหมายอีกนัยหนึ่งของคำว่าโชติการาม คือเวลาที่มีการจุดประทีปโคมไฟไปประดับบูชาองค์พระธาตุเจดีย์หลวง จะปรากฏแสงสีสว่างไสว มองเห็นองค์พระเจดีย์คล้ายเชิงเทียนที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วงสว่างไสว ดูแล้วมีความงดงามยิ่งนัก สามารถมองเห็นได้แต่ไกล ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดเจดีย์หลวง เนื่องจากในภาษาเหนือหรือภาษาคำเมือง คำว่าหลวงแปลว่าใหญ่ หมายถึงพระธาตุเจดีย์ที่มีความยิ่งใหญ่มหึมา
ครับแล้วตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเจดีย์หลวงนะครับ ยังพบร่องรอยทางสถาปัตยกรรม แล้วก็ซากโบราณสถานที่มีการปฏิสังขรณ์แล้ว แต่ว่าเขายังคงเอกลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เดิมของพระธาตุ เป็นพระธาตุเจดีย์เป็น พระธาตุเจดีย์หลวงเนี่ยใหญ่ที่สุด ในอาณาจักรล้านนาที่ยังพบอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ใหญ่มากจริงๆในขนาด ผมก็ว่าผมตัวเล็กแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ ใหญ่จริงๆเดินรอบ มาถึงจุดตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญของวัดเจดีย์หลวงไม่แพ้กันนะครับ ตรงนี้เป็นวิหารทรงล้านนานะครับ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนา ด้านในเนี่ย ประดิษฐานรูปเหมือนแล้วก็ พระธาตุของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งท่านเคยมาเป็นเจ้าอาวาสและมาพำนักอยู่ที่นี่ในอดีตเมื่อปี 2473 เป็นเจ้าอาวาสอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งพระอาจารย์มั่นนั้นหลายคนจะรู้จักในนามว่าเป็น พระเถราจารย์ที่เป็น ครูบาอาจารย์ใหญ่ทางสายกรรมฐาน หรือธรรมยุติกานิกายที่มาเผยแผ่ในดินแดนล้านนาคือที่นี่คือท่านมาด้วยตนเองแล้วก็ท่านธุดงค์มาเผยแผ่ศาสนาใน วัดปฏิบัติของสายพระป่ากรรมฐานนะครับ ที่นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น เรือนไม้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ศิลปะล้านนาสวยมากนะครับ มีการ เพ้นด้วยสีทอง สลับกับ สีไม้สีโอ๊กแดงนะออกโอ๊กแดงนะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะเป็นพระอรหันตธาตุ ซึ่งพระอริยสงฆ์ที่ ได้สำเร็จ เขาเรียกอะไรหมดกิเลสนะครับ ก็ตามความเชื่อก็บอกว่า อัฐิธาตุต่างๆก็จะกลายเป็นพระธาตุนะครับ อัฐิจะกลายเป็นพระธาตุนะครับ หลวงปู่บัว หลวงปู่บุญจันทร์ นะครับ หลวงปู่พรหมจิระปุญโญมีเยอะแยะเลย นะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโน อยู่ที่นี่หมดเลยเรียกได้ว่าท่านมากราบสักการะที่นี่เนี่ยจะได้สักการะพระอริยสงฆ์ ทั่วฟ้าเมืองไทย ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ทุกท่าน ได้ชมแล้วก็อย่าพลาดที่จะมาเที่ยวชม แล้วก็มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้นะครับ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ